ำรัฐประหารตัดต้นไม้ประชาธิปไตยไม่ให้เติบโต เหตุผลที่เขาทำรัฐประหาร ดังนั้นเอง จึงเป็นเพราะเราฉลาดเกินไปไม่ใช่เพราะเราโง่อย่างที่เขาอยากให้เราเข้าใจ เป็นเพราะประชาชนฉลาดเกินไปเขากลัวที่จะคุมประชาชนไม่อยู่ จึงต้องทำรัฐประหาร ผมก็ต้องขออธิบายว่า ทำไมปากท้องของเราทำไมเศรษฐกิจของเราทำไมอนาคตของเราจึงเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ทำไมเศรษฐกิจปากท้องกับการคนไม่ได้โดดเดี่ยวผมไปตลาดมาแล้วทั่วประเทศ ผมยืนยันได้ว่าความสำเร็จของรัฐบาลคุณประยุทธ์พี่น้อง จนเท่าเทียมกันหมด พ่อแม่พี่น้องรู้ไหม
เอาหล่อๆหน่อยนะคะ
หนึ่งสองสามครับขอบคุณครับขอบคุณครับครั้งที่สองครับขอบคุณครับ ครั้งสุดท้ายครับครับผมครับ ครับ ครับ
จะห้าปีเข้าไปแล้ว และก็มีความพยายาม
เนาะอาคันตามต้อนรับเล่ากับปรบมือกำลังใจจังหน่อยแน่ปรบมือครับ พี่น้องครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไปทุกที่ครับไปมาหมดครับเหนือจดใต้ใต้จดเหนือตะวันตกจดตะวันออกเพื่อจะมาเจอพี่น้องผม
ที่สุดในโลกชื่อว่าธนาธรจึงรุ่งเรือง พี่น้องครับธนาธร ดีอย่างไร
เรามีทรัพยากรที่มีทางสังคมอย่างมากมาย โดยอารยธรรมของศรีสะเกษ เป็น
เก้าเขตสองคุณสุชาติอนาคตใหม่เบอร์สิบเอ็ดพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ พรรคอนาคตใหม่พร้อมแล้ว พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกคน